วัสดีครับวันนี้พบศิษยาภิบาลในวันแรกของปี 2023 คือวันอาทิตย์ที่ 1 มกราคมนะครับ ก็ขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพวกเราและพวกเราจะมีใจเตรียมตัวที่จะเป็นนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรก่อนที่เราจะนะครับ ไปโบสถ์เพื่อนมัสการพระองค์เรามีเวลาอยู่กับพระองค์นั้นเป็นหัวใจสำคัญของการเป็นสาวกหรือคริสเตียนนะครับ หัวข้อวันนี้ผมอยู่ในลูกาบทที่ 14 ข้อที่ 25 ถึงข้อที่ 33 ผมตั้งหัวข้อวันนี้ว่าสาวกของพระเยซู การเป็นคริสเตียนนะครับกับการเป็นสาวกต่างกัน การเป็นคริสเตียนคือคนที่เชื่อพระเยซูรับความรอดแต่การดำเนินเป็นสาวกหมายถึงการดำเนินชีวิตที่เรียน แบบ ชีวิตจากพระเยซูและติดตามเพื่อปฏิบัติตาม คำสอนของพระองค์ นะครับ หรือดำเนินชีวิตเหมือนอย่างพระองค์นั่นเองนั่นเป็นสิ่งที่จะต้องจ่ายการเป็นคริสเตียนเชื่อรอดเราไม่ต้องจ่ายแต่การเป็นสาวกพระเจ้าอาจจะเรียกร้องให้บางคนจะต้องจ่ายแม้กระทั่งชีวิตของเรานะ ในข้อที่ 25 เขาบอกมีมหาชน ติดตามพระองค์แต่พวกฟาริสี กลับไม่ได้ติดตามพระองค์ มหาชนคือเป็นประชาชนเป็นจำนวนมากแล้วพระคัมภีร์บันทึกว่าพระองค์จึงหันหลัง แล้วก็ตรัสกับเขา คนที่ติดตาม พระเยซูพระองค์ นะครับ กลับ มาหันหลังกลับมาเพื่อตรัสสอนเขาว่าเขาควร ที่จะ ติดตามเป็นสาวกของพระเยซูเขาจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรได้ อย่างไรบ้างนะครับมีข้อคิด2ข้อคิดคือพระองค์บอกถึงเงื่อนไขการเป็นสาวกและ ข้อขอไข่คือ พระองค์ทรงเตือนก่อน ให้ตัดสินใจก่อนที่จะตามเป็นสาวก ให้เรามาดูข้อกอไก่เงื่อนไขของการเป็นสาวกหรือคุณสมบัติ คนที่ต้องการเป็นสาวกติดตามพระเยซูมีอยู่3ประการด้วยกัน ประการที่1นะครับก็คือต้องชัง ข้อที่26ข้อที่ประการที่2ต้องแบกและประการที่3ต้องสละนะครับ อะไรคือความหมายเพราะคำสอนนี้พระเยซูพูดเป็นคำอุปมาอุปไมยซึ่งต้องการการตีความ และการตีความใน3ข้อนี้นั้นมีคนอธิบายความคิดที่ต่างกันบ้าง นะครับ ถ้าท่านเรียนหรือเข้าใจเป็นอื่นก็ขอให้มีใจเปิดกว้างนะครับ ประการที่1คือต้องชังอยู่ในข้อที่26ว่าถ้าใครตามเรามาและไม่ชังบิดามารดาบุตรภรรยาและพี่น้องชายหญิงแม้กระทั่งชีวิตของตนเองผู้นั้นเป็นสาวก ของเรา ไม่ได้ คำนี้นะครับไม่ใช่หมายถึงให้เราเกลียด ชังพ่อแม่ของเรา จริงๆนะครับ นะ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าพระคัมภีร์ไม่ได้สอนอย่างนี้ตรงแต่พระคัมภีร์พระเยซูกำลังบอก หา เราใน ลูกาบทที่6ข้อที่27กับข้อที่28ด้วยว่า ทำไมครับ เราต้องรักศัตรูแม้แต่ศัตรูเรายังต้องรักเลย แล้วจะเป็นไปได้อย่างไรที่เราจะเกลียดชังคุณพ่อคุณแม่บุตรพี่น้องและก็ตัวเอง แต่ที่พระเยซูพูดในที่นี้เนี่ยที่เราจะเข้าใจมากขึ้น ในมัทธิวบทที่10ข้อ37ในมัทธิวบทที่10ข้อ37บอกผู้ใดรัก บิดามารดา นะบุตรภรรยาและพี่น้องชายหญิงและแม้กระทั่งชีวิตของตัวเองมากกว่าพระองค์ผู้นั้นก็ไม่สมควรที่จะเป็นสาวกของพระเยซูหมายถึง ความหมายก็คือ ความรักของเราที่มีต่อพระเจ้าจะต้องมีมากและเหนือกว่า ทำไมความรักของเราที่มีต่อพ่อแม่ บุตรภรรยา พี่น้องลูกและกระทั่ง ชีวิตของเรา การที่ติดตามพระเยซูเราต้องรักพระองค์ และความรักของพระองค์ที่มีต่อพระองค์จะต้องเป็นความรักที่อยู่เหนือกว่าความรักทุกสิ่ง นะครับ บางคนฟังแล้วอาจจะ มีคำถาม นะทำไมพระเยซูจึงเรียกร้องเรา ให้เรารักพระองค์ก่อน มากกว่าทุกอย่าง แท้ที่จริงนะครับเมื่อเรามาเป็นคริสเตียนเรา ให้ความรักสัตย์จงรักภักดีต่อพระองค์ก่อนเหนือทุกสิ่ง แล้วนะครับ พระเจ้าก็จะ เพิ่มเติมความรักหรือเสริมเราให้เรารัก นะครับ บิดามารดาบุตรภรรยาพี่น้องและกับตัวเราเองมากขึ้นผมพูดอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อเราเริ่มต้นรักพระเจ้ามาก่อน แล้วนะครับเราก็จะมีความรัก ที่ถูกต้องและความรักที่มากขึ้นนะครับต่อพ่อต่อแม่ต่อบุตรต่อภรรยาต่อพี่ต่อน้องและต่อชีวิตและแม้กระทั่งตัวของเราเองก่อน เพราะฉะนั้นการที่เรา รักพระเจ้าอยู่เหนือทุกอย่าง ไม่ใช่เป็นการที่เราเองสูญเสียความรักของเราที่มีต่อคนอื่นๆนะครับ ประการที่2ก็ต้องแบกในข้อที่27นะครับ บอกว่าถ้าใครก็ตามที่ไม่ได้แบกกางเขนของตนตามเรามาคนนั้นเป็นสาวกของเราไม่ได้ คำว่าแบกกางเขนเนี่ยเป็นภาพของคนในสมัย คนในพระคัมภีร์นะครับคนที่แบกกางเขนเป็นภาพของการที่เขาเองจะต้อง แบก กางเขนเพื่อที่จะไปถึง จุดหมายปลายทางคือที่ที่เขาเองจะต้องถูกประหารชีวิต นะ ดังนั้นการแบกกางเขนในที่นี้หมายถึงการร่วมทนทุกข์ แม้กระทั่งบางครั้งนะที่จะต้อง พระเจ้าเรียกร้องให้เราจ่ายแม้กระทั่งชีวิตและสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นจริงในสมัย อัครสาวกและสมัย คริสเตียนในสมัยเริ่มแรกที่เขาเอง ประกาศตัวเป็นคริสเตียน เป็นสาวกติดตามพระเยซูต้องสูญเสียชีวิตเพราะความเชื่อของเขา เพราะฉะนั้นพระเจ้ากำลังบอกให้พวกเรา ว่าการเป็นคริสเตียนไม่ใช่ว่าเราจะง่าย เราจะไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหา แต่ตรงข้าม หลายคน ในหลายประเทศนะครับคริสเตียนจะต้องทนทุกข์และแม้กระทั่งจ่าย ชีวิตของตัวเองเพราะความเชื่อศรัทธาที่เขามีต่อพระองค์นะ อาจจะหมายถึงสามารถนะครับหมายถึงจะต้องชีวิตเก่าตัวเก่าของเรา เราจะต้องตรึง ปฏิเสธตัวเองความต้องการของตัวเอง นะครับ เหมือนอย่างที่ ตรึงไว้ บนไม้กางเขน ประหารมัน นะอันนั้นก็บางท่านก็สามารถอธิบายในความหมายนั้นประการที่3ครับคนที่เป็นสาวกต้องเสียสละ ไม่ได้เสียสละสิ่งสารพัด ในข้อที่33นะฮะที่มีอยู่จะเป็นสาวกของเราไม่ได้ พระเยซูกำลังพูดว่าหลายสิ่งในชีวิตของพวกเรา เราต้องละเราต้องทิ้งเพราะสิ่งนั้นจะเป็นอุปสรรคนะ กับเรา ในการที่จะเป็นสาวก ติดตามพระเยซูผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับการเสียสละในที่นี้หมายถึงเราจะต้องเสียสละ ละบางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นอุปสรรค เป็นเครื่องถ่วง ที่ขวางกั้นเรา ในการที่เราจะ ติดตามเป็น สาวกของพระเยซู ทั้งหมดเหล่านี้เป็นคุณสมบัติ นะหรือเป็นเงื่อนไขที่ พระองค์บอกกับพวกเราทุกคนที่ใครก็ตามที่ต้องการเป็นสาวกติดตาม ดำเนินชีวิตเหมือนพระองค์แล้วก็ขอไข่ทรงเตือนคิดก่อนตัดสินใจ นะข้อที่28ถึงข้อที่33โดยยกภาพเปรียบเทียบ2ภาพเปรียบเทียบคือการสร้างตึก แต่ทั้งสองภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำออกไปทำสงคราม พระเยซูใช้คำว่าจะไม่นั่งลงคิดราคาดูเสียก่อนหรือนั่งลงคิดดูเสียก่อนจะสู้ได้หรือไม่หมายถึงก่อนที่เราเองจะตัดสินใจ ที่จะเดินตามเป็นสาวกของพระเยซูเขาต้องนั่งลงคิดไตร่ตรองให้ดีว่าคุณสามารถที่จะทำตามเงื่อนไขที่พระเยซู ได้บอกเขาทั้ง3ข้อนี้หรือไม่เพราะถ้า เราเอง ตัดสินใจแล้วไม่ได้ทำไม่ได้ นะครับ ก็ทำให้นำความอับอายมาสู่ชีวิตของคนนั้นขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำพระวจนะของพระองค์ ในวันนี้ที่เรามีโอกาสได้เรียนรู้ด้วยกันขออธิษฐานให้พวกเราทุกคน ที่จะเป็นสาวกที่ดีของพระเยซูคริสต์เจ้า